เอ่อก็ถึงบอกไงว่าไปเอาน้ำมันก่อนแล้วค่อยนั่น
ถ้าตกก็แยกย้ายกันออกเลย
เอาเอาเออว่าเอาเอาให้น้ำมันเยอะให้ชัวร์ก่อนนะออมแล้วค่อยมา
ใครจะเฝ้าอ่ะ
ต้องมีคนเฝ้านะต้องมีคนอยู่ในฮอตลอดอ่ะ
ออมเฝ้าเป็นเพื่อนกู
เพราะว่าเวลามันอาจจะรีเซิร์ฟฉุกเฉินอย่างเงี้ย มันได้ไม่หาย
เฮ้ยมัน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 เขียวหมดแล้วเพียงแต่ว่ามันสตาร์ทไม่ติด
ออม
ไม่มีน้ำมันใช่ไหม
น้ำมันไม่มี
เฮ้ยแล้วเติมมาตั้งยี่สิบลิตรเลยนะยี่สิบสี่สิบลิตร
โหไม่พอหรอก
เฮ้ยปกติเติมถังเดียวต้องเพิ่มขึ้นนิดนึงอะดิถาม มึงจำไม่ได้เหรอบอสเอ้ยหรือบอสวะ
กูกูที่อยู่
เออ
fire station
เออที่อยู่วัดได้แต่แอร์ฟิลเออเติมถังเดียวขึ้นแล้วแต่ขึ้นนิดเดียวเอง
เจมไปไปตรวจสอบไหม
ไม่ต้องตรวจแล้วเจอนะ
อยู่ตรงเกาะไหนวะ
เฮ้ยใครยิงวะ
อย่ายิงเล่นดิกระสุนปืนหาหายาก
ขอโทษครับ
เกาะไหนวะอ้อม
ไปเจมเราไปหาอะไรกินกันสองคนดีกว่า
ซนจริงๆ
อ้อมอยู่เกาะไหน
อยู่ที่เอสตาร์ตี้
ก็ไอ
ไป
อ่ะ
พิกัดพิกัดหนึ่งสามห้าหนึ่งสองศูนย์
สตาร์สตาริตี้ไอแลนด์อ่ะ
เกาะใหญ่ๆอะเหรอ
อ่าเกาะใหญ่ที่สุดเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยว
ที่เราไปเปลี่ยนกันไหม
ไป
มาอ้อม
กูบอกแล้วค่อยมาเกาะนี้
ที่เราไปเปลี่ยนกันใช่ไหมเปลี่ยนกันนะครับอะ
เออเปลี่ยนขับตรงนั้นแหละ
งั้นเดี๋ยวกูอยู่ไอ้
แล้วมี
เอ้ยจะให้อยู่ไอออมดีกว่าว่ามันไปเติมน้ำมัน
เอ้ยเอาถังเอาถังน้ำมันก็ได้ใครใครที่ว่างๆอ่ะเอาถังน้ำมัน ถังน้ำมันใส่ตัวแล้วก็ไปเอาน้ำมันที่สักที่หนึ่งอ่ะที่ไหนก็ได้ที่ใกล้ที่สุด
กูมีอยู่สองทางอะ
เดี๋ยวกูขอไปดูแมปออนไลน์ก่อนดูว่า
ออมดูดิออมคาคาคามาโชโวมีเปล่าออมดูดิ
ไกล
คามาโชโวตรงไหนมีน้ำมีมีปั๊ม
คอมเมอร์เชียล ดูดิมีน้ำมันปะ
เรือเรือลำเล็ก
มีมีมีคามาโช มี
gas station อ่ะ
เรือเล็กเรือเล็กกับเรือสำราญอันไหนเร็วกันวะ
เรือสำราญ
ไปเจมไป
เรือสำราญเรือสำราญ
ออมแบกกูได้
ใช่
มีมีมีพิกัดพิกัดหนึ่งสองศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดโอ้อยู่ไกลจังเลย
เฮ้ยเจมเจมเจมขึ้นมาถังน้ำมันถังอะ
โอเค อะ
ขึ้นมาถังน้ำมันสองถังครับ
ที่กระเป๋ากูเต็ม
โอ้ขึ้นเองเนี่ย
เจมเบลกระเป๋าเจมเบลถังน้ำมันมาดิ
ไอ้หนึ่งแม่งว่ายน้ำช้าๆอยู่
มึงเอาของใส่กระเป๋าให้หมดเลยแล้วใส่ตัวไว้ถังน้ำมันกี่ถัง
บอกอีกบอกบอกอีกทีหนึ่งสองศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดเอ้ยหนึ่งสองศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด
อ่ะกูติ๊กกูติ๊กไปละ เจมเอาเอาของในตัวมึงใส่กระเป๋าให้หมดเลยแล้วใส่ไอ้ถังน้ำมันใส่ตัวไว้
เฮ้ยลำเล็กเรือลำเล็กช้ากว่า สำช้ากว่าสำราญเหรอวะ
อืม
อืม
อ่าลำเล็กสิบหกเองสำราญยี่สิบ
เจมมึงกดชิปยังตอนที่เล่นอะ
ยังไงวะ
I'm on Skype.
แต่ว่าสกาย
สกาย
เอาของในตัวมึงใส่กระเป๋าหมดยังเกม แล้วนั่นนะใส่
ให้กูขับไปหาไหมอ้อม
เดี๋ยวขับมาหากันดูกัน
เออขับขับขับมาหาไอออมก็ได้
เออ
กูเฝ้าฮออยู่
อืม
โคตรเร็วเลยคันนี้
เจมทำก็บอกไงว่าเอาตัวมึงอะเอาของในตัวมึงอะย้ายก่อน
เจมกูใส่ได้แค่ถังเดียวอ่ะ
งั้นเดี๋ยวกูไปด้วยกันไม่เป็นไร
เออเออ แบ่งกันไปแบ่งกันไป
ออมอยู่คนเดียวได้ปะ
ไม่มันมีแค่ช่องเดียวที่ใส่น้ำมันอะ
เดี๋ยว
ไอเจม drop ดิเจม drop drop ถังน้ำมันไว้เดี๋ยวให้ให้โบอส
เดี๋ยว แวบแวบไปดูจุดฮอตกเอ้ยจุดจุดฮออีกจุดหนึ่งดู
โอเค drop ไว้เจมเอาถังน้ำมันวางไว้
วางแล้ววางแล้ว
ออม ออมอยู่คนเดียวได้ปะ
โอเคโบอสไป
ได้ให้ปืนเอาไว้
อ่ะ
โอเค
เอาปืนปะเรียนฟิวอะ
ไอ
ทิ้งไว้ก็ได้ทิ้งไว้ในฮอ
ไอ ไอโบอสโบอสมึงใช้โบอสมึงใช้
งั้น ใจกูไม่ให้แล้ว
โบอสใช้โบอสใช้
ไป
อ๋อมึงอยู่ในฮอไว้นะเว้ยเดี๋ยวเวลารีรีเซิร์ฟฉุกเฉินได้ได้ไม่หาย
เดี๋ยวกูขอไปดูอีกจุดหนึ่งจุดฮิวอี้ ไอ้ฮิวอี้จะดีกว่าเพราะ
อยู่ที่
ไปเร็ว
ฮิวอี้ฮิวอี้ค่อนข้างปาดเปรียวดีกว่า
ที่ดีกว่านะ
ฮิวอี้ปาดเปรียวเล็กดีกว่าแต่ลำนั้นลำนั้นใหญ่ถึก
ใหญ่น้ำมันใช้เยอะ มึงดูกูดิเหี้ยจะยิงอะ นั่งหน้า
ท้ายยิงไม่ได้
ใครใครก็ได้มารับกูก่อน
มึงขับมาดิ
ไปรับก่อน
โอ้ยอย่า
ไอ้นะบอส
นะให้กูไปรับก่อนนะ
ปีไหนจะถึงเนี่ย
เออพวกกูพวกกู
ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง
ขนาดกูยังทนขับได้เลย
งั้นบายเจอกันพรุ่งนี้ไป
ไม่เชื่อพรุ่งนี้
กว่าจะถึงไอ้เหี้ย
กูอู้งานไว้ให้พวกมึง จัดการฮอนไปกูพรุ่งนี้ก็มานั่งอย่างเดียว
มึงขับขับเครื่องบินมาเถอะค่าเวลา
แล้วน้ำมันมีที่ไหนบ้างวะ
ขับเครื่องบินว่า
เฮ้ย
ฮัลโหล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 
ทำตัวอย่างกับเด็กเลยนะมึงนี่ไอ้เหี้ย
โคตรช้าเลยไหม
แต่ใจขับไปเยอะไม่มีขับอะ แล้วใครยังมาตะดูเฟซกูไว้ กูรู้นะ
ให้กูไปรับไอ้บอสก่อนเปล่า
อืม
ตามใจเลย
ดูดิ เหี้ยหนังเอวีตบต้องประมาณปีกว่าอ่ะ ลองปล่อยไว้ที่ไอ้เรือสำราญที่กูอยากขับ
โอ้ยเฮียกดกดชิปด้วยเร่งโคตรเร็วอะฮะ
เอ็ม ปล่อยกูดิกูอยากขับเรือสำราญ กูขอดูสภาพก่อนว่าแม่ง
เฮ้ยถังน้ำมันอยู่ที่มึงค่อยนั่น
เหี้ยเลย
เปลเปลถังเปลถังก่อน
เอ้ยในฮอในฮอถังน้ำมันอยู่เครื่องหนึ่งหยิบไปยังงั้น
อ่าเรือสำราญลูกพ่อบ๊ายบาย
ค่อยมาเอาเอาให้เติมเอาให้เอาให้ฮอพอขับนั่นพอขับได้ก่อนแล้วขับไปบาโลต้าแล้วไปเติมน้ำมันแบบเติมแบบโคตรไวตรงนั้นน่ะนะออมนะ ใช่ป่าวะ
เออ
แหล่งน้ำมันนะ
อ๋อ
เออมันเป็น
ไม่
เอ็มยูอีป่ะ
เป็นเป็นแท้งน้ำมันอะ
เคยเติมแบบ
อ๋อใช้ได้อยู่อะเจน
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกู เดี๋ยวกูเป็นคนขับให้
ตรงนี้มีน้ำมันเหรอวะ
มีมีมี
มีก็ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวกูเป็นซีเอง
ไปยัง
ไอ้ไรไอ้เจมไอ้เจมมันต้องอยู่
เฮ้ยเจมหาน้ำกูกินกันนะเว้ย เฮ้ยเรือไปไหนเจม
จอดตรงนี้
เจมารับกูก่อน
นี่ไงเจอแล้ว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 แทงแทงน้ำมัน
ไอ้กูอยู่เอง
มานี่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 
อ๋อแถวๆไอ้ตรงนี้ใช่ไหม
เออตรงข้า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 งโกดังอะ ไหนแทงน้ำมันไปเติมเลยไปเติมเลย
เจมหาน้ำกูกินบ้างก็ได้นะเจม
เฮ้ยมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ขับมาเลยบอสขับมาเลย
อยู่ ทางโชวอล
ขับมาเกาะไอ้เนี่ย
ขับมาเรื่อย
ให้กูบอกพิกัดเลยไหมเนี่ย
เย้เสียงซอมบี้เฮ้ย
เป็นอยากวิ่งเร็วดีอ่ะ ซอมบี้อยู่แถวๆนี้มึงวิ่ง
หนึ่งสามห้าหนึ่งสองศูนย์บอส
รู้อีกสี่กิโลอะ
ๆเฮียมันสวยแล้วซอมบี้
ดิสเลยเจมส์ disconnect
สิบกิโลด้วยความเร็วยี่สิบ
ขอย้ำ disconnect เฮ้ยไอ้บอสบอสบอสอย่าเพิ่งบอสอย่าเพิ่ง
เอ้ยมันเห็นกูเห็นกู
ดิสก่อน
ยึดแม่ม
โอเคกูเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว
หมดเลยเหรอ
สองถัง
ทีเดียวเลยสองถังเลยเหรอ
กูลิงคอนเน็กกูลิงคอนเน็กแล้วมึง
ทีเดียวสองถังเลย
ลิงคอนเน็กแล้วไอ้ซอมบี้จะหายวะ
หาย
โอเคใช้ได้อยู่ เออกูรีละ
โอเคปะ กูไปเอาเรือกัน
เฮ้ยเราด้วย
เจอเรือตุ๊บตุ๊บไม่ได้คลิกนะไอ้เหี้ย เรือลองด้วยนะเดินข้างนอกอะ
โอ้ กูเจออีการ้องทีนี่เหมือนกูอยู่ในการ์ตูนนะ แล้วฉากเงียบๆอะ อ่ากล้า
เจมายัง
โอเคขับเอง มามามาตรงนี้มาเถอะ
ขึ้นไม่ได้ เอ้ยซอมบี้ซอมบี้
เจมเจมเจม
เจมายัง
มามาแล้ว
ทำรีบเลยเลย
มาเร็วซอมบี้มาเต็มหมดแล้ว
รีบมา
ตอนนี้กูต้องการน้ำอ่ะ
กูก็ต้องการ
เดี๋ยวไปให้ที่นู่นอันนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้เจมรีบวิ่งมานะซอมบี้เต็มหมดแล้วนี่
เฮ้ยกูว่าพอๆกับกูวิ่งไปเลยเนี่ย
ตอนนั้นเราไปเจอฮอที่ไหนนะ
ซอมบี้เยอะ เยอะหายตรงนี้
โอเคไปเลย
มาแล้วไปเลยไปเลย
อะไรวะ
เฮ้ยแวะมารับกูหน่อยก็ได้นะ
ไปรับหน่อยไปรับหน่อย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ให้ไปรับมันปะ บอสอยู่ไหนอะบอส
ถึงอิเล็กโตละ
ไอ้โต อีเล็กตัวโอ้
มึงมาขับไหม
อยู่ไหน
อือหือ
เจอคนละดาว ได้ปะ ครับ
มึงมาขับแล้วมึงจะขับไม่ออก
โอ้พวกกูขับกัน
ว่า
เรียบร้อยแล้ว
ไอ้คันเล็กๆเจมส์
ขับมันมันมืออี
ขับ
เจมส์
ขับพวกกูขับขับชิปแม่งชิปจนไม่อยากจะกดชิปอีกแล้วอ่ะ
ไอ้คันเล็กๆป่ะ
ไม่ใช่ลำใหญ่อ่ะ
อ๋อ คันเล็กก็ช้าเหมือนกัน
เรือสำราญอะ
ชิปกูยุบแล้วเนี่ย
<laughs> เอาไปรับไปรับไปรับบอสก่อน เฮ้ยกูเห็นเรือแล้วเห็นเรือแล้ว
ดาคอน
กูเห็นเรือแล้วนะ มันจะเห็น
ไหน
ไหนวะ
นั่นไงข้างหน้าเห็นแล้ว
มึงอยู่ไหนเจมส์ เจมส์อยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันกูไม่แน่ใจว่าเป็นเรือของมึงหรือเปล่า
ดาคอนดาคอน
ไม่ใช่เจมส์ยิงก่อนบัว
กูอยู่ดาคอนน่ะ
เออนั่นแหละกูถึงอิเล็กโตเนี่ยท่าเรือ
ไหน
เฮ้ยนั่นเรือบอกว่าเฮ้ย ผมไม่ใช่หินนี่เนี่ยตกใจหมด
ไหน หินหิน
อะไรวะเจมส์มองเห็นเป็นเรือแล้ว
อันนี้จังไรเหรอมองมองหิน
ไอ้สัตว์กูมองเห็นเป็นกระเป๋ายังมีไอ้เหี้ย
เออ
มองหินเป็นกระเป๋ามึงเอาสมองไป
เออมึงคอยมาดูคลิปกูแล้วกันนะมองเห็นเป็นกระเป๋าอ่ะ
ออมอยู่ไหนเอ้ยเจมส์อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ดาคอนครับ
กำลังขับไปอิเล็กโตอยู่
อยู่ดาคอนกำลังไปเล็กโต
แป๊บนึง
นั่นมัน
ใกล้กันนะ
มึงอยู่ไหนแล้วบอส
อิเล็กโตท่าเรือ
ตอนนั้นถึงไหนแล้ว
ใกล้ถึงท่าเรือแล้ว
ขอดูนะ
ไปไปขับอีก
ถ้าเรือไหนเอ่ย
ท่าเรือเล็กโตมีอันเดียว
บอกกูหน่อย
ท่าเรือใหญ่อ่ะ
ขอดูอีกทีนึงก่อนนะ
อันนึงใกล้ถึงอิเล็กโตแล้ว อิเล็กโต
เรื่องขับเรือนี้ไม่ต้องบอสผมครับพี่ แต่รถขับลากครับบินนี่ ที่ออมเปิด
ว่าถ้าเอาเรือคำเนี้ยเอาเชือกมัดแล้วผูกกับเจสไว้นะ จะแจ่มมากเลย
<laughs>
บานาน่าโบ๊ท
ไหนวะ
ขับอยู่
นู่นนะบอกนู่นคันเล็กๆไง
ไหน
มาแล้วนะ
เอ้ยมึงขับลำเล็กลำใหญ่มา
ลำใหญ่ลำใหญ่นั่นนะ
ลำใหญ่
มองไม่เห็นว่ะ
ไหนวะ คนขับกูยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย
ตรงพัดที่พอดีเลยไป
น่าจะผ่านผ่าน
นั่นใช่ป่ะ
ผ่านโค้งนี้ไปน่าจะเห็นอ่ะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ใช่บอกเนาะ
โอเคเห็นแล้ว
ที่อยู่กลาง
นั่นใช่ป่ะ
เออเห็นแล้วไอ้บอสบอส engine off เลยเดี๋ยวเราไปรับ
เลือกก่อนหยุดเลือกก่อนหยุดเลือกก่อนกำลังไปหาแล้ว
แข่งเปล่า แข่งเปล่า แข่งเปล่า
อะไรแข็ง
ไอ้เงี้ยเปล่า
แข่ง
<laughs> เอาแน่ใจว่าแข่งกันมา อ่ะกูต่อกูต่อให้นำไปเลยห้าร้อยเมตร เอามึงจะย้ายมาบ่เนี่ยเร็วๆ
ย้ายแต่กูขี่เอง
นะกูคิโย
โหมึงขี่
งั้นเป็นไรกูขอสำราญแล้วกัน
เอาดับเครื่องคือการปล้นดับเครื่อง
อย่าขับสำราญ
เฮ้ยอย่า
ขับสำราญ
คอยขี่อย่าขี่
กูอยากขับสำราญ
เฮ้ยแล้วถังน้ำมันอยู่ที่มึงอะ
กูแว้นสำราญเลย เออก็เดี๋ยวไปอยู่แล้วอะไรเงี้ย แค่เป็นอ่ะ
อ๋อแล้วฮิวอี้มีบ่ออม ออม
ผมแม่งทำดี ขอ
น้ำมันอยู่ที่บอสกี่ถัง
สอง
แล้วอยู่ที่เออแล้วอยู่ที่เจมอ่ะ
ไม่มีสักถัง
เอ้า
บอกแล้วไงว่าถังน้ำมันอยู่ที่บอส
บอสขึ้นมาเลย
ตรงนู้นก็มีเรือไอ้บอสตรงคามาโชโวมี
มันไปไม่ถึงหรอกน้ำมัน
เจไง
เรือ บอส คามาโชโวมีเรือเรือเนี้ยเรือสำราญน่ะ
มา
ค่อยบอกที่คามาโชโว
น้ำมันจะหมดแล้วมันแดงแล้วไม่ไม่ถึงหรอก
มามาจอด ผสมพันธุ์กันหรือว่าไง
ลงมาดิ
กูขอไปอยู่ที่ ใกล้สุด โอเค
เฮ้ยอยากไปข้างหน้าเรือเรือคนอยู่ข้างหลังเออ
เฮีย มึงเลย
ขึ้นมา
โอเคไป
เจมส์ซิ่งเลย
Infinity ครับรู้ไหมครับไปที่ไหน โอเคครับอีกสามกิโลตรงไป
โชว์ดิฟดิเหี้ย
ตอนนั้น
โชว์ดิฟโชว์ดิฟ
เฮ้ยนิ้วกูชี้อะไรอยู่วะ
อืมต้อง
นี่นิ้วนิ้วกูชี้ทางตรง
ดิฟดิฟดิฟ
สีแดงสักโคตรมาก
ไปรีบไปกัน จะได้ขับฮอสักที
ไม่ได้ขับฮอได้นั่งฮอ
เออนั่งฮอใครเป็นขับวะ
ไอออมขับ
บายบาย
แต่ว่ามีปัญหาออม จะไปแอบที่ไหนวะ
ในป่า
แอบตรงนั้นก็ได้
เออปัญหาคือแอบที่ไหน โดนขโมยที่หายเลยนะ
แอบให้มันลึกไปเลย หรือไม่ก็แอบแอบสักประมาณไอ้ไอ้จุดเลขหนึ่งอะ
เฮ้ยเอาไอ้ตรงเกาะเล็กๆกันเหรอ มึงต้องถ้าจะไปตรงนั้นน้ำมันต้องเต็มถังนะเว้ยถึงจะไปไปกลับได้อะ เฮ้ยออมมึงขับฮอเหรอ
อืมไม่ได้ครับ
เฮ้ยสัตว์ฮอใครวะ เฮ้ยบอสไปเร็วบอส
หายไม่ยิงด้วย
บอสไปเร็วบอส